ความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับถนนทรุดหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนั้นถือเป็นข่าวที่น่าจับตามองเพราะเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายของประชาชนในพื้นที่แต่ที่น่าตื่นเต้นคือความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นในการซ่อมแซมและเสริมความมั่นคงให้กับโครงสร้างถนนซึ่งหลายคนอาจยังไม่รู้ว่ากระบวนการนี้ดำเนินไปอย่างไรบ้างและทำไมมันถึงสำคัญมากสำหรับชุมชนและผู้ใช้งานถนนเส้นนี้จริงๆหลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงการซ่อมแซมพื้นผิวธรรมดาแต่ความจริงแล้วกระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงคุณภาพดินและการถมทรายเพื่อ สริมความเสถียรซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในการป้องกันไม่ให้ปัญหาเดิมกลับมาเกิดซ้ำอีกในอนาคตตัวเลขล่าสุดจากรฟม.ระบุว่าการถมทรายไปแล้วกว่า 8,286 ลูกบาศก์เมตรในช่วงวันที่ 14-17 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นปริมาณที่มากพอที่จะทำให้พื้นผิวถนนอยู่ในระดับที่ปลอดภัยและมั่นคงมากขึ้น แต่ความท้าทายก็ยังไม่หมดเพราะตอนนี้ระดับพื้นผิวอยู่ต่ำกว่าระดับเดิมถึง 85 เซนติเมตรซึ่งเป็นจุดที่ต้องเร่งดำเนินการปรับระดับอย่างเต็มที่ โดยขั้นตอนต่อไปคือการทำหินคลุกเพิ่มเติมประมาณ 50 เซนติเมตรเพื่อให้พื้นผิวกลับคืนสภาพเดิม และปลอดภัยสำหรับการสัญจรอีกทั้งยังมีการเตรียมเปิดช่องทางเข้าออกให้กับโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเพื่อให้บริการยังคงต่อเนื่องและไม่สะดุดนอกจากนี้รฟม.ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างเต็มที่ โดยมีการตรวจสอบและประเมินสภาพโครงสร้างของอาคารสำคัญในบริเวณใกล้เคียงเช่นสถานีตำรวจนครบาลสามเสนและแฟลตตำรวจซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าไม่มีการเคลื่อนตัวหรืออาการผิดปกติใดๆที่น่ากังวลซึ่งเป็นข่าวดีที่แสดงให้เห็นว่าพื้นที่นี้ยังปลอดภัยสำหรับประชาชนทุกคนแต่เบื้องหลังความคืบหน้าเหล่านี้คือความมุ่งมั่นของทีมงานในการ ดำเนินการอย่างรวดเร็วและปลอดภัยเพื่อให้ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุดนี่คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถมั่นใจได้ว่าแม้ในช่วงเวลาท้าทายเช่นนี้โครงการนี้ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงและเต็มที่ เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกของทุกคนในชุมชน